โอเคครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Wizard Digital Art Channel วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับโปรแกรม Affinity Photo Version iPad นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยผมสอนสร้างหน้ากระดาษใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับ อธิบายเกี่ยวกับการสร้างหน้ากระดาษ แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับการ Import รูปเข้ามาใช้เบื้องต้นแล้ว แล้วคราวนี้ก็มีเพื่อนๆถามมาว่าถ้าเราต้องการจะเซฟเป็นไฟล์รูปออกมาใช้งานเนี่ยต้องเซฟยังไง เพราะว่าถ้าปกติเนี่ยที่มันเซฟงานเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันจะเป็นการลักษณะแบบเซฟ auto ใช่ไหมครับ เราทำงานอะไรเอาไว้เนี่ยมันก็จะเซฟอยู่ในหน้านี้ที่เป็นหน้า Recent นะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดใครได้ลองทำตามคลิปที่แล้วเนี่ยอาจจะมีรูปโผล่ขึ้นมาแล้ว สองสาม รูป สี่ รูป ห้า รูปก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะเห็นมีงานเนี่ยทั้งหมดของเราเก็บเอาไว้เนี่ยคือมันจะเซฟ auto ให้เราไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาที่เราต้องการจะเปิดมาใช้เราก็ไปแตะชิ้นงานที่มันเซฟไว้ให้เรานั่นเอง แตะเงี้ยปุ๊บ อ่าเดี๋ยวมันจะเปิดงานขึ้นมาให้เรานะครับพอเปิดขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยใช่ไหมครับ อันนี้คือ รูปที่เราทำไว้ครั้งที่แล้วนะครับ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเลย จากคลิปที่แล้วถ้าเกิดคุณจำได้นะครับ คุณก็จะเห็นเนี่ย แล้วคราวนี้ถ้าเกิดผมต้องการจะเอารูปนี้ไปใช้นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกอธิบายไปตอนแรกว่าเวลาที่เราทำอะไรล่าสุดไปเนี่ย โปรแกรมจะเซฟอัตโนมัติให้เป็นไฟล์เมื่อกี้นี้นะครับ อ่า อย่างสมมุตินะ ผมจะลองขยายภาพผู้หญิงที่นั่งอยู่เนี่ยให้ใหญ่ขึ้น อ่า ขยายเสร็จแล้วปั๊บ โอเค แล้วคราวนี้ผมจะกดที่ลูกศรตรงนี้นะ เพื่อจะออกไป จากการทำงานภาพนี้ คุณเห็นไหมครับ มันจะเป็นเหมือนนาฬิกาวิ่งวิ่งเมื่อกี้ที่ตรงนี้จะเป็นสีเทาๆ อันนี้คือมันบันทึกการทำงานหรือว่าเซฟการทำงานล่าสุด ของเราเอาไว้นั่นเอง ถ้าเราแตะรูปผู้หญิงคนนี้เปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราเห็นไหมครับ อันนี้คือรูปล่าสุดที่เราขยายขึ้นมาเมื่อกี้ ให้ภาพผู้หญิงเนี่ยเต็มเฟรมหรือว่าเต็มหน้ากระดาษ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะ Export ไปใช้ อย่างเช่นจะเป็นไปใช้กับพวกเว็บไซต์ ไปปริ้นไปอะไรเงี้ย เราต้องทำยังไง ให้คุณมาคลิก ที่ ไอคอนรูปกระดาษแล้วมีจุดสามจุดตรงนี้นะครับ ที่มุม ซ้ายด้านบน เสร็จแล้วให้คุณคลิกปุ่ม Export ตรงนี้ Export ตรงนี้นะ พอคลิกปุ่ม Export เสร็จมันจะให้เราเลือกนามสกุลในการเซฟไฟล์ไปใช้ใช่ไหมครับ และให้เราตั้งค่าต่างๆ อันนี้สมมติผมต้องการจะเซฟเป็น JPEG ผมก็แตะ JPEG เพราะว่า JPEG เนี่ยเอาไปใช้กับโปรแกรมอะไรก็ได้ แต่จริงๆแล้ว พี เอ็น จี เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้กับโปรแกรมอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ เหมือน JPEG เลยจะไปทำเว็บ ไปทำงานกราฟิกทำอะไรเงี้ยไปใช้ต่อได้หมดนะครับ เหมือน JPEG เลย แต่ว่า JPEG เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างมันสามารถเซฟโหมดสีเป็น ซี เอ็ม วาย เค ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันสามารถปรับโหมดสีได้แต่ผมค่อยพูดอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เอาแค่เรื่องของการ Export งานไปใช้ก่อนละกัน ส่วน พี เอ็น จี มันจะเซฟเป็นโหมดที่เป็น อาร์ จี บี อย่างเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเอาไว้ใช้กับงานโปรแกรมทั่วๆไป งานทั่วๆไป หรือว่างานพวกทำเว็บทำโซเชียลมีเดียต่างๆ แต่ว่าถ้า JPEG เอาไปทำงานพิมพ์ด้วยก็ได้ เพราะมันสามารถที่จะเซฟเป็นนามสกุล ซี เอ็ม วาย เค ได้นะครับ เสร็จแล้วสมมติผมเลือกเป็น JPEG นะ อ่า ตรงนี้ width กับอ่าเรามาดูตรงตรงนี้นะครับ Dimension and Quality Dimension and Quality ก็คือเป็นการกำหนดขนาด ถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงขนาด เราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขความกว้างความสูงได้นะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวก็จะปรับขนาดงานให้เรา ถ้าต้องการให้เล็กลงได้ แต่ผมไม่แนะนำให้ขยายใหญ่ขึ้นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวภาพเบลอนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำงานอะไรเนี่ยควรที่จะเซตหน้ากระดาษให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะทำงานนะครับ ตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องมานั่งปรับแต่งนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวมันจะผิดไซส์ไปนะครับ อันนี้ quality คือความละเอียด เวลาที่เราทำเนี่ยผมก็แนะนำเลยให้ใช้ quality ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเราใช้ quality ที่มันต่ำกว่านี้ เดี๋ยวเวลาที่เรา export ไฟล์งานออกไปนะครับ ภาพมันจะเบลอนะครับ เวลาที่เป็น JPEG ก็แนะนำว่าควรจะเป็น หนึ่งร้อย ไว้เลยนะครับ อันนี้ผมจะไม่ปรับนะ เพราะส่วนใหญ่เวลาที่ export ออกไปผมจะเอาที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับ เสร็จแล้วเวลาที่เราเลือก preset เนี่ย ก็ให้เลือก JPEG นะครับ เสร็จแล้วให้เลือกเป็น best quality หรือ high quality แต่ไม่ควรจะเลือกเป็นพวก medium นะครับ หรือว่า low เพราะไม่งั้นเนี่ยภาพอาจจะเบลอได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ pixel format ตรงนี้เราก็ใช้ตามที่โปรแกรม default ให้ก็ได้นะครับ resample by linear ก็ตามที่โปรแกรมตั้งไว้ ส่วน file name อันนี้เราสามารถแตะเพื่อจะเปลี่ยนได้อย่างเงี้ย เราต้องการจะตั้งชื่อใหม่ก็ตั้งได้นะครับ โอเคนะครับ อันเนี้ยสมมติผมตั้งว่า work หนึ่งอ่าถ้ามี pencil ก็เขียนลงไปได้เลย เนี่ยก็จะเป็น work หนึ่งละนะครับอ่า area ก็ whole document ก็คือทั้งรูปนะครับอ่า profile use document profile ก็คือไฟล์สีตามที่โปรแกรมมันเซตไว้ให้เรานั่นเอง โอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้จริงๆมันสามารถเลือกได้เนี่ย เราจะเป็น Adobe อาร์ จี บี หรืออะไรก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมเลือกเป็น user โปรแกรมที่มันเซตไว้ให้นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ให้เราคลิกปุ่มโอเคนะครับ คลิกปุ่มโอเค ตรงนี้ปึ๊บ มันก็จะ Save งานเนี่ยออกมาให้เรา เราก็เลือกได้ว่าเราจะไป Save เก็บไว้ที่ไหนใช่ไหมครับ เราก็ดูบนเครื่องเราอ่าสมมุติเราจะ Save ใส่ Google Drive ไว้ แล้วก็แตะที่ Google Drive อ่ากด Save ปึ๊บ งานก็จะถูก Save ไปบน Google Drive หรือว่าเราอยากจะ preview ดูก่อนก็ได้ เราคลิกที่ตรงนี้ปึ๊บ มันจะ preview ให้ดูเห็นไหมอันนี้คือภาพงานที่หลังจากที่เรา Save เป็น JPEG ออกมาก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้อ่าถ้าต้องการจะปิดภาพ preview ก็คลิกที่ close ตรงนี้ มันก็จะปิดภาพ preview ไป ในตรงนี้มันก็จะมีให้คุณเลือกหลายแบบเลยอ่ะอย่างเป็น พี เอ็น จี ใช่ไหมครับ พี เอ็น จี ก็คล้ายๆกัน เนี่ยก็จะเหมือนกันแหละ เราก็เลือกสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการจะใช้เนาะ ตอนนี้ก็คือถ้าทั่วๆไปก็ พี เอ็น จี หรือว่า JPEG ก็ได้นะครับอ่าหรือว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะไปทำงานต่อในโปรแกรมอย่างพวก Photoshop ก็แนะนำให้เซฟเป็น TIFF ไฟล์นะครับ ให้เลือกเป็น TIFF ไฟล์หรือว่า พี เอส ดี ตัวนี้ ซึ่งเอาไปใช้กับ Photoshop นะครับ มันจะแยกเป็น layer ให้เหมือนกับที่เราทำงานในนี้ ทำงานใน Affinity Photo มันจะทำงานเป็น layer นะ อย่างเงี้ยปึ๊บนะครับ ก็คือถ้าไปทำงานต่อใน Photoshop ก็คือ TIFF กับ พี เอส ดี มันจะแยก layer ให้แล้วเราสามารถไปแก้ไขได้ เพราะถ้าเราเลือกเป็น พี เอ็น จี หรือว่า JPEG เนี่ยนะครับ มันจะถูกรวมเป็น layer layer เดียว มันจะแก้ไขไม่ได้นะ ถ้าต้องการไปทำงานแก้ไขใน Photoshop หรือว่าโปรแกรมแต่งรูปอื่นๆนะ ก็แนะนำว่าเป็น พี เอส ดี หรือว่า TIFF นะครับ ตัวนี้ โอเค คุณก็ลองดูนะ ลองคลิกดู โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เรียบร้อยแล้ว ผมก็คลิก cancel ออกไปเนี่ยเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นการ Save งาน ส่วน layer อยู่ตรงไหนนะครับ layer อยู่ตรงไหนอ่ะผมแต่ให้ดูนะครับที่เครื่องหมายคำถาม เนี่ย layer อยู่ด้านหลัง ด้านล่างของ Hide ยู ไอ นะครับ ปุ่ม ยู ไอ ตรงนี้ ที่เป็นชั้นๆ หน้าตาเหมือนขนมชั้นเนี่ยคือ layer ตอนนี้เรามีแค่ layer เดียวคือ layer background ก็คือเป็นรูปภาพอันนี้ แต่ถ้าเกิดเรานะครับ ภาพอื่นมาใส่ มันก็จะสร้างเป็น layer ใหม่เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวผมลองเอาภาพอื่นมาใส่ให้ดูนะ ผมแตะออกก่อน สมมติเอาเป็นภาพรถโฟล์กนี้ก็ได้ อ่าผมสั่ง copy มา ปิดตัวรถโฟล์กมาปั๊บ อ่า copy เสร็จแล้วก็แตะที่รูปนะ ค้างไว้ให้มันขึ้นเป็นแถบนี้ก่อน คลิก copy ปั๊บ อ่า กดลูกศรตรงนี้ออกมา กลับมาที่รูปผู้หญิงอันนี้ โอเค มาที่ layer นี้เนาะ แตะที่รูป อ่า สั่ง paste เห็นไหมรูปรถโฟล์เข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมย่อ อ่า ผมก็เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้แตะที่รูปนะ ถ่าง บีบนิ้วเข้ามาปึ๊บ เนี่ยได้รูปรถโฟล์วางเหมือนรถโฟล์ของเล่น ขยายภาพขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็จะได้อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราดูที่ layer เห็นไหมก็จะมี layer โผล่ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer เป็นรูปรถโฟล์อันนี้คือทำการทำงานใน Affinity Photo ก็จะทำงานเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปต่อไปเราจะเริ่มใช้เครื่องมือในการทำงานแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครทำแล้วไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ หรือว่าไปสอบถามที่ Facebook นะครับ Wizard Digital Art ก็ได้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ Channel เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ